Zombie Apocalypse.
วันนี้เราจะมาเล่นเกมนะครับผม จะมาเล่นเกมแบบแนวออสพิทอลเล่นเกมกับเพื่อนได้ด้วยนะครับผม แล้ว แล้วแต่แต่จะเป็นแนวออกผีๆนะครับผม พอเราแบบตอนตอนแรกไม่ได้เราแบบเขียนชื่อนะผม แล้วพอพอเราเขียนชื่อเสร็จอะไรเสร็จแล้วก็ พอเรามาถึงหน้านี้ให้ให้เรากดถ้าอยากเล่นคนเดียวก็กดข้างบนสุดนะแต่ถ้าอยากเล่น แบบหลายๆคนก็กดตรงนี้นะผมนี่ครับ แล้วพอถึงตรงนี้ครับให้เรากดอันที่สามตรงนี้ครับ นี่ครับ กดไปเลยนะครับผม จะมีห้องให้เราเลือกแบบเยอะแยะเยอะแยะเลยนะผม กดไปไหนก็ได้ผมจะกดคนไทยแล้วกันนะเขาจะได้คุยกันรู้เรื่องนะครับผม ไม่รู้เขาเล่นไปก่อนยังหรือ ใครเป็นนะผมเพราะอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับผม ก็รอโหลด ใช้เวลานานที่หนึ่งผม โอ้ยังไม่จบ นะ อันนี้คือ อ๋อ <laughs> เพราะว่าผมเคยเจอห้องนี้แล้วแบบ แล้วแบบแต่พวกเขาก็ก็ดีนะผม
คุณรู้จักบิลลี่บิลลี่หรือ
โฆษณา ห้องตะกี้ครับมีบางคนที่แบบเขาติดตามผมนะครับก็ถือว่าเขาอาจจะเป็น เอฟ ซี ผมนะครับ โอเคครับเอาใหม่แล้ว ห้องตะกี้คือผมรู้นะเพราะว่า อืมแล้วค่อยบอกทีหลังนะครับผม ห้องคนแบบคนไทยนะครับผม เดี๋ยวผม ก็มาแล้วนะครับผม ก็รอเวลาอ่านนะก่อนนะครับผม